จากสถานะของปูนที่มันอยู่ในรูปของอะไรคะ ของของเหลว ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันจะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งทำไมคะ
พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้านใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นยาวด้านละสิบเซนติเมตร การหาพื้นที่ก็ต้องเอาสิบเซนติเมตรคูณกับสิบเซนติเมตร สิบเซนติเมตรคูณสิบเซนติเมตรได้
เกรียง
เอาว่าตาม
กระเบื้อง
อ้าวออกเสียงควบแท้หรือไม่แท้เนี่ย แท้
การเรียนการสอนวันนี้นำเสนอขั้นตอนการบูรณาการโดยการใช้งานหัตถกรรมท้องถิ่น การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีการทำงานกับบุคคลหลายฝ่าย นำโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ร่วมกับโรงเรียนแกนนำ ได้จัดอบรมการเรียนการสอนให้ครูและนักเรียนโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่ ได้เข้าใจถึงการเชื่อมโยงการเรียนรู้กับวิถีท้องถิ่น
ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีก็คือสกุลช่างเมืองเพชร ที่เราจับจากงานสกุลช่างเมืองเพชรเนี่ยเราจะมานำเข้าสู่ในห้องเรียนได้อย่างไร เราก็เลย ถอดรหัสสกุลช่างเมืองเพชรออกมาเป็นสาระวิชาหลัก เริ่มจากตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็หาครูแกนนำที่เก่งในสาระวิชาเหล่านั้น มาช่วยกันบูรณาการแล้วก็เชื่อมโยง จากงานสกุลช่าง แล้วก็มาช่วยกันเขียนแผนการจัดการเรียนรู้แล้วก็มาสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กโรงเรียนขนาดเล็ก
ในการรวมตัวกันเนี่ยพวกเราก็ได้มาร่วมคิดโดยการให้โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมันจะขาดทั้งบุคลากรครูไม่ครบชั้น สื่ออุปกรณ์ก็ไม่ครบสิ่งต่างๆที่ขาดเนี่ยมันจะอยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กฉะนั้นเพื่อจะให้เติมเต็มเนี่ยเราก็ต้องหาเครือข่าย เครือข่ายที่จะมาหนุนเสริมโดยเฉพาะเราก็ศึกษาจากไปปรึกษากันว่าถ้าเราไปขอความร่วมมือจากสถานอุดมศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ก็มีบุคลากรเข้ามาช่วยจากนั้นเมื่อมหาวิทยาลัยแล้วก็ไปถึงโรงเรียนขนาดใหญ่ในระดับประถม ซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ถ้าเราเพียงแต่โรงเรียนขนาดเล็กเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ไปขอความร่วมมือจากโรงเรียนขนาดใหญ่ให้มาช่วยโดยเฉพาะโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยซึ่งมีบุคลากรและวิชาการเนี่ยพร้อม
ปกติเนี่ยงานสกุลช่างเนี่ยก็จะอยู่ในวงเฉพาะในวงครูช่างครูช่างก็จะถ่ายทอดเฉพาะ ลูกหลานของช่างบังเอิญดิฉันเนี่ยได้สอนเป็นครูโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยเนี่ยได้สอนลูกหลานที่คนที่เป็นครูช่างเนี่ยค่ะเป็นครูประจำชั้นงานสกุลช่างสาขาหนึ่งงานแทงหยวก ก็ปรากฏเวลาเรียนในชั้นก็ ลูกช่างเนี่ยมาถามว่าคุณครูขางานแทงหยวกทำไมจะต้องใช้กล้วยตานีมันก็เป็นการจุดประกายว่านี่งานสกุลช่างทั้งๆที่เป็นลูกช่างเองบางครั้งเขาก็ยังไม่ยังไม่สามารถจะวิเคราะห์ได้ก็ปฏิบัติสอนกันไปตามวิธีการเพราะฉะนั้นเราก็มาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรที่จะเอางานช่างเนี่ยเข้ามาอยู่ในหลักสูตร เอามาอยู่ในสถานศึกษาได้ก็เลยมาพูดคุยแล้วก็รวมตัวกันนะคะ
ในขั้นเริ่มการสอนนั้น ก็จะให้ครูช่างหรือวิทยากรที่มีความชำนาญโดยเฉพาะสอนให้นักเรียนเรียนรู้การทำปูนปั้น
ดูนะคะ จากยอดหมาจนถึงตรงเนี้ย ถึงหนึ่งดอกเนี้ยแล้วเราก็บากตรงกลาง ใช้เกียงกดลงไปแล้วก็ บิดนิดนึง จะเป็นร้อยบาก
ตอนนี้นักเรียนเจอปัญหาไหม เจอไหม เออถ้าทำช้าปูนจะทำไมลูกแห้งปูนจะแห้งอีกที่ครูถามว่าทำไมปูนจึงแห้งนักเรียนเปรียบเทียบกับชีวิตจริงเวลาขณะที่นักเรียนซักผ้า ผ้าเวลาเราซักผ้าทำไมผ้าทำไมเปียกแต่เวลาเราเอาผ้าไปตาก ผ้าจะทำไมคะแห้งทำไมผ้าจึงแห้ง เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะเพราะเกิดการ เกิดการอะไรคะระเหยเก่งมากลูกอืมเพราะการระเหยของน้ำออกจากวัตถุจากวัสดุเพราะฉะนั้นการที่ปูนแห้งก็เกิดจากอะไรคะ ปูนแห้งเกิดจากอะไร จากสถานะของปูนสถานะของปูนอยู่ในสถานะอะไรนักเรียนเป็นของเป็นของอะไรลูกของเหลวเป็นของเหลวถ้าเราปล่อยทิ้งไว้สักระยะหนึ่งจากสถานะที่เป็นของเหลวจะเปลี่ยนสภาพไปเป็นของแข็งเพราะในปูนนี้จะมีเกิดการอะไรคะระเหยของ น้ำนักเรียนทราบไหม ปูนปั้นนี้ทำมาจากอะไรทำมาจาก
เบส
เบสคืออะไรคะ
เบสคือความเค็ม
เบสคือปูนขาวปูนขาวนี่เป็นเบสซึ่งมันมีความเค็มคุณครูช่างบอกว่าให้เอาไปหมักกับ
ค่ะ ความเค็ม
หมักอะไรคะหมักอะไรคะสารส้มสารส้มเป็นอะไรคะเป็นกรดนะเอาเบสไปหมักกับกรดก็เกิดปฏิกิริยาทำให้ค่าของเบสทำไมลดลงอ่าลดลงเพราะเพราะว่างานปูนปั้นเนี่ยถ้ามันเค็มเนี่ยเวลาที่เอาไปทำชิ้นงานเนี่ยคุณภาพของชิ้นงานเนี่ยจะมีอายุคือมันจะ
สารส้ม กรดกรด เนาะ
ไม่หลุดได้ง่ายฉะนั้นก็ลดความเค็มลงนะคะนี่คือการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสค่ะ
เมื่องานปูนปั้นของนักเรียนเสร็จลงแล้ว ก็ถึงขั้นของการทดลอง โดยการทดลองนั้นนำปัจจัยการแข็งตัวของปูนที่ใช้มาวิเคราะห์ถึงสาเหตุการแข็งตัว
เราจะมาดูซิว่าถ้าสมมติว่าปูนอันนี้ มันมีค่าสักสิบ แล้วใส่กรดลงไป เขาบอกว่ามันจะทำให้มันเค็มน้อยลง แสดงว่ามันต้องมีค่า พี เอช ที่ลดลง เรามาวัดอันนี้ว่ามันมันลดลงจริงหรือเปล่า โดยที่เราจะใช้กระดาษ Universal Indicator หรือกระดาษขมิ้นตรงนี้ นะคะ
ถ้าค่า พี เอช เป็นกลาง มีค่าเท่ามีกลางเท่ากับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเจ็ด เจ็ดนะคะ หลังจากที่เราทดลองแล้ว เราเอากระดาษขมิ้น กระดาษขมิ้นมีกี่สี กี่สี ถ้าถ้าเปลี่ยน ถ้ากระดาษเปลี่ยนเป็นสีแดงจะเป็นอะไร เป็นสีอะไร เป็นอะไรคะ เป็นเบส ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเป็นกรด อ่ะอ้าวสรุปช่วยกันสรุปเลย
แต่ละขั้นตอนครูที่อยู่ในโรงเรียนขนาดเล็กจะคอยสังเกตและช่วยเหลือนักเรียน
นักเรียนได้อะไรบ้างเมื่อกี้นี้นักเรียนทดลองสารส้ม นักเรียนวัดได้เท่าไหร่คะ
สารบอลได้เท่าไหร่คะ
วัดได้เท่าไหร่คะ ได้ห้าแสดงว่าเป็นอะไรคะ เป็นกรดอ้าวทีนี้นักเรียนมาวัดตัวปูนขาวได้เท่าไหร่คะปูนขาว ทุกคนเห็นไหมคะสิบสองได้สิบสองเป็นอะไร เป็นเบสเรารู้ได้ไงเป็นเบสเพราะอะไร มันสูงกว่า เจ็ดใช่ไหมถ้าสูงกว่าเจ็ดต่อไปพอนักเรียนเอาปูนขาวกับสารส้มมาหมักรวมกันแล้ววัดใหม่ จะได้เท่าไหร่คะเมื่อกี้วัดกันได้สิบเอ็ดนั่นแสดงว่าเป็นไงแสดงว่าเป็นไง ค่า พี เอช เป็นไงคะ ลดลงลดลงนะคะ
แผนการจัดการเรียนรู้ที่เรา สอนเป็นตัวอย่างให้เขาเห็นเนี่ยมันเป็นเพียงหน่วยการเรียนรู้หน่วยหนึ่งในสาระนั้นๆนะคะ ทีนี้ถ้าครูจะเอาไปสอนให้ครบในสาระวิชานั้นน่ะครูจะต้องไปขยายผลเอง แล้วครูก็จะต้องไป แกะ หลักวิชาเองว่าในสาระวิชานั้นมันมีกี่หน่วยการเรียนรู้คือเราไม่ได้สอนให้หมดทุกหน่วยการเรียนรู้ นั้นถ้าถ้าครูเข้ามาตามงานเราเนี่ยเขาสามารถที่จะเชื่อมโยงได้ว่าหน่วยการเรียนรู้ที่เหลือเนี่ยมันจะไปเข้ากับ หลักวิชาอะไรบ้างในงานช่างนั้นๆนะคะหลังจากที่เขามาเรียนแล้วอันนี้ถ้าครูคนไหนทำได้เนี่ยถือว่า ครูคนนั้นผ่านผ่านจุดของการคิดด้วยตนเองได้
ครูช่างซื้อกระเบื้องแผ่นใหญ่มาหนึ่งแผ่นสามารถแบ่งเป็นแผ่นเล็กๆได้ห้าสิบแผ่นเอามาให้พวกเราใช้ใช่ไหมครับครูช่างเขารู้แล้วว่ามาหนึ่งวันเนี้ยจะมาสอนนักเรียนสามสิบคนเนี้ยก็ซื้อกระเบื้องแผ่นใหญ่หนึ่งแผ่นก็พอแล้วก็มาสอนเป็นแผ่นเล็กๆให้พวกเราได้คนละแผ่นก็ยังเหลือกระเบื้องอยู่อีกใช่ไหมครับก็สามารถนำมาใช้อาทิตย์หน้าได้อีกแล้ว เมื่อมีกระเบื้องแล้วก็ต้องมี มีอะไรครับส่วนประกอบของปูนปั้นที่ปั้นเมื่อเช้าอันนี้เราเรียกว่าอะไร ปูนเมื่อมีกระเบื้องแล้วก็ต้องมีปูนด้วยไหมใช่ไหมครับแล้วครูช่างเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่าควรจะเอาปูนมาเท่าไหร่ คุณครูสมนึกก็คงแจ้งไปแล้วแหละว่าวันนี้จะมีเด็กมาสักสามสิบคน มีเด็กนักเรียนมาเรียนกับครูครูช่างแค่สามสิบคนคุณครูช่างเขาก็จะเตรียมปูนมาให้พอดีกับจำนวนของนักเรียนแน่นอนและคุณครูช่างเขาจะกะได้ยังไงว่าเอ๊ะจะเอาปูนมาสักเท่าไหร่ดีเอามาสักคันรถกระบะหนึ่งดีไหม เยอะไปใช่ไหมครับหรือเอามาแค่ถังเดียวมันก็ไม่พออีกคุณครูช่างเขาจะรู้ได้ยังไง เราจะช่วยคุณครูช่างกะประมาณได้ยังไงครับ ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับเรื่องที่เราจะเลือกมาสอนให้แก่นักเรียนนะเราก็ต้องดูด้วยว่าวันนั้นนักเรียนเรียนสกุลช่างเมืองเพชรเรื่องอะไรอย่างวันนี้เรียนเรื่องปูนปั้นผมก็ต้องไปศึกษาขั้นตอนในการทำปูนปั้นวิธีการในการทำจากนั้นก็ไปศึกษาหลักสูตรแกนกลางของระดับประถมศึกษาครับว่าในระดับมัธยมในประถมศึกษาชั้นปีที่หกปีที่ห้าหลักสูตรแกนกลางเขาต้องให้เรียนเรื่องอะไรบ้างเราก็เลือกเรื่องนั้นมาใส่ในงานปูนปั้นในงานปูนปั้นมันเกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์ยังไงบ้างเราก็เลือกเรื่องนั้นมาสอนครับ สูตรการหาปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคือ กว้างคูณยาวคูณ คูณสูงคือกว้างคูณยาวคูณสูงกระเบื้องแผ่นนี้กว้างด้านละสิบเซนติเมตร สูงสูงประมาณเท่าไหร่อ่าลองกลับประมาณครับสูงประมาณเท่าไหร่ครับ อ่าสูงประมาณสองเซนติเมตรดังนั้น กะประมาณว่าปูนหนึ่งชิ้นงาน หนึ่งชิ้นงานเนี้ยต้องใช้ปูนประมาณกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรอ่าลองคิดครับอ่ากลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือขึ้นครับ อ่ากลุ่มนี้เสร็จก่อนกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ สองร้อยอะไรครับ สองร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ากลุ่มนี้อ่าเชิญครับ อ่าสองร้อยเหมือนกันแล้วมีนักเรียนทั้งหมดกี่คน กี่คนครับ สาม กี่คนนะ สามสิบสามคนคุณครูช่างต้องเตรียมปูนมาเท่าไหร่ครับได้ยังครับ คิดออกยัง อ่ากลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อน อ้าว หกพันหกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร
วิชาภาษาไทยและวิชาภาษาอังกฤษก็สามารถเรียนรู้จากงานช่างหัตถกรรม โดยใช้คำที่ใช้จากวัสดุในงานปูนปั้นมาเรียนเรื่องคำควบกล้ำและใช้ในการแต่งประโยค
ผมซื้อปูนขาวที่ร้านค้า ทราย ฉันไปเที่ยวหาดทราย
คุณเป็นช่างปั้นปูน นักเรียนว่า การเขียนเป็นภาษาไทยในประโยคที่สองสมควรไหมคะ สมควรไหมคะ ไม่สมควร เพราะ กริยาคือคำว่า buy b u y แปลว่าอะไรคะลูก ซื้อ
และกิจกรรมบูรณาการในวันนี้ก็จบลง แต่แน่นอนว่าโรงเรียนขนาดเล็กที่เข้าร่วม ก็ต้องเรียนรู้งานช่างอื่นๆอีก เพื่อสลับสับเปลี่ยนและขยายความรู้ซึ่งกันและกัน เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น และสุดท้ายนี้ ขอจบด้วยภาพการประเมินผลที่ได้รับจากคุณครูในวันนี้
พอมาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกประทับใจก่อนเลยนะคะ เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งคือได้ความรู้ด้วย แล้วก็วิธีการบูรณาการ แล้วก็ อ่านำไปใช้ที่โรงเรียนอย่างไร วิชาแต่ละวิชาเนี่ย สามารถนำมาบูรณาการได้ด้วยกันได้หมดเลย
อืมอาจารย์มี แววแล้วก็มีความถนัดมากพอที่จะสอนทั้งงานช่างแล้วก็บูรณาการวิสาระต่างๆได้เนี่ยอาจารย์พอจะทำได้ไหมคะ
อันนี้ก็ตอนนี้ก็เริ่มทำตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคะ เอาให้เด็กเขาคืออันนี้เราจะให้เด็กเขาคิดเองเลย สมมติอย่างเราสอนเรื่องพวงมโหตรอย่างเงี้ย ก็จะให้เขาสอนให้เขาทำแล้วก็ให้เขาวาดภาพให้เขาคิดเองว่าเรียนวิชาเนี้ยสามารถไป บูรณาการกับวิชาอะไรได้
เด็ก ๆ ก็น่ารักดีครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะว่าง่าย แล้วก็ เป็นเด็กที่นิสัยค่อนข้างจะดีอะครับ ที่เท่าที่พบนะครับ ส่วน เรื่องอื่น ๆ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากครับ มีแต่เรื่องแผนการสอน ที่ผมเตรียมมา คือผมยังเป็นเด็กใหม่อยู่ครับ ก็คือต้องเตรียมอะไรที่มันค่อนข้างจะเข้ากับตัวเด็กให้ง่ายขึ้นกว่านี้
อาจารย์รู้สึกถอดใจแล้วยังคะ
ยังครับ ผมยังต้องเก็บประสบการณ์พวกนี้อีกเยอะ เพราะว่าผมยังต้อง มีเวลาที่จะต้องเก็บประสบการณ์เพื่อเอาไปใช้ในอนาคตอีกครับ